คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวน่าสนใจบรรยากาศงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะงดงามเลยทีเดียวเพราะว่าหลังจากที่เราทราบกันว่ายูเนสโกนั้นได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรถือฤกษ์ดีครับจัดงานฉลองภูพระบาท หลังจากที่ได้ขึ้นทะเบียนโลกทางวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการจัดไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทีมข่าวเนชั่นทีวีได้ติดตามกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรลงพื้นที่ไปยังอุดรธานีด้วยนะครับไปร่วมกิจกรรมนี้
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก่อนการเริ่มฉลองในช่วงเย็นครับ การ เฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็งานนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะด้วยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของภูพระบาทนั้นเป็นลำดับที่แปดนะครับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ห้าของไทยแล้วก็เป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่สองของจังหวัดอุดรธานีต่อเนื่องจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับไฮไลท์นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งการแสดงของกรมศิลปากรเขาจัดการแสดงชุดพิเศษละครตำนานภูพระบาทเรื่องอุสาบารส ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นตำนานที่เชื่อมโยงกับในพื้นที่ด้วยนะครับทางด้านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางจังหวัดได้มีโอกาสได้ขึ้นทะเบียนแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนี้นะครับต่อเนื่องมาในจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นแห่งที่สองแล้วนะครับ
ก็วันนี้เราได้มาเฉลิมฉลองนะคะที่ ภูพระบาทเนี่ยค่ะได้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะก็ที่นี่เป็นแห่งที่สองแล้วนะคะที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกรวมไปถึงได้มีการเดินแล้วก็มีการทำป้ายปักป้ายสัญลักษณ์นะคะว่าจะมีทั้งอธิบายว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำในบริเวณพื้นที่มรดกโลกที่ภูพระบาทแห่งนี้นะคะก็จังหวัดอุดรธานีนะคะมาที่นี่ที่เดียวนะคะได้มาเที่ยวแหล่งมรดกโลกถึงสองแห่งนะคะถ้าใครยังไม่เคยมีโอกาสมาเยี่ยมก็อยากให้มาเยี่ยมชม
น่าไปเที่ยวนะจริงๆไปสนับสนุนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ